แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกันรายได้ข้าวงวดที่ สิบสาม มาแล้ว ชาวนาเตรียมรับเงิน สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ
ประกันรายได้ข้าวงวดที่ สิบสาม มาแล้วนะคะ ชาวนาเตรียมรับเงินในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ ข้าวหอมมะลิรับส่วนต่างสูงสุด ส่วนข้าวเปลือกปทุมธานีและข้าวเปลือกเหนียวไม่ได้รับส่วนต่าง เหตุราคาสูงกว่าราคาประกันนะคะ นายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะประธานที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้แจ้งว่าคณะอนุกรรมการได้พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่าง ราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่ สิบสาม นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรกว่า เจ็ดพัน ราย ที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและส่วนต่างชดเชยดังนี้นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบสองจุดเก้าห้า บาท ชดเชยตันละ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบจุดสามหก บาท ชดเชยตันละ สี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดหกสี่ บาท ได้รับการชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสี่จุดสองสี่ บาท ข้าวเปลือกเจ้าเกณฑ์กลางตันละ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง บาท ชดเชยตันละ สองร้อยหนึ่งจุดแปดเก้า บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ หกพันห้าสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ บาท ข้าวเปลือกปทุมธานีและข้าวเปลือกเหนียวเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดนี้สูงกว่าราคาประกันนะคะ จึงไม่มีการชดเชยส่วนต่างในงวดนี้ ข้าวเปลือกปทุมธานีเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดจุดเจ็ดสี่ บาท ซึ่งสูงกว่าราคาเป้าหมายที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และข้าวเปลือกเหนียวเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาท ซึ่งสูงกว่าราคาเป้าหมายที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ และสำหรับสถานการณ์ราคาข้าวในช่วงนี้นะคะ ผู้แทนสมาคมโรงสีข้าวไทยได้ให้ข้อมูลว่าเนื่องจากปริมาณผลผลิตที่เกษตรกรนำมาจำหน่ายเริ่มมีปริมาณน้อยลง ทำให้ราคาข้าวในตลาดปรับตัวสูงขึ้นและ และผู้แทนสมาคมค้าข้าวไทยก็ได้แจ้งอัปเดตเพิ่มเติมว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสอดคล้องกับราคาตลาด เนื่องจากตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่จนถึงปัจจุบัน มีความต้องการซื้อข้าวสาร โดยเฉพาะข้าวขาวจากทางผู้ส่งออกและผู้รวบรวมสินค้า ส่งผลให้ทั้งราคาต้นข้าวและปลายข้าวมีราคาสูงขึ้น ซึ่งเป็นไปตามกลไกตลาด เนื่องจากมีการสต็อกสินค้าของผู้ส่งออก จึงมีการปรับราคารับซื้อให้สูงขึ้น ทำให้ได้สินค้า สำหรับจัดเตรียมเพื่อการส่งออกตามคำสั่งซื้อจากต่างประเทศ สำหรับสถานการณ์ส่งออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ส่งออกได้รวม เจ็ดจุดเจ็ด ล้านตัน ซึ่งสูงกว่าปริมาณเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านตัน ส่วนสถานการณ์ส่งออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแนวโน้ม ความต้องการเพิ่มขึ้น และสำหรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรภายใน สาม วันทำการ หรือภายใน สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างณวันที่ สี่ มกราคม ธกส.ได้จ่ายเงินส่วนต่างให้เกษตรกรแล้วในงวดที่ หนึ่งถึงสิบสอง นะคะ สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกห้า จำนวน สองจุดห้าเจ็ดสอง ล้านครัวเรือน และทั้งนี้นะคะสำคัญมากการโอนเงินชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ผ่านมา ที่มีกรณีโอนเงินไม่สำเร็จจากปัญหาด้านบัญชีเงินฝาก ซึ่งธกส.ก็ได้มีการติดตามแก้ไขปัญหาไประดับหนึ่งแล้วนะคะทำให้ยอดการโอนเงินให้เกษตรกรไม่สำเร็จลดลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้พี่น้องเกษตรกรตรวจสอบบัญชีเงินฝากและติดต่อกับธกส.เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการรับเงินส่วนต่างตามโครงการ เช่นกรณีปัญหาชื่อสกุลไม่ตรง บัญชีปิด บัญชีถูกอายัด หรือหากยังไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาติดต่อเปิดบัญชีใหม่กับธกส.สาขาในพื้นที่ เพื่อธกส.จะได้ดำเนินการโอนเงินให้แก่พี่น้องเกษตรกรต่อไปนะคะ